สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ วันนี้ผมมีรถที่นำมาแนะนำนะครับ พร้อมกับแคมเปญพิเศษพิเศษนะครับ ด้านหลังผมนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XLT นะครับ เป็นรุ่นที่หายากพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถปกติจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มเทคโนโลยีเรื่องระบบความปลอดภัย เช่น เตือนกันชนหน้า เตือนกันชนด้านหลัง และ lane keeping เนี่ย สี่หมื่น บาท รวมแล้วจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ส่วนลดพิเศษถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คุณลูกค้าสามารถนำมาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นส่วนลดในราคารถก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้วยแคมเปญพิเศษที่ผมนำเสนอให้ในวันนี้ กับตัวรถที่จะนำมาแนะนำวันนี้ ตัวรถมีความน่าสนใจแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XLT มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับสำหรับตัวรถข้างหน้านะครับ ก็จะมีเส้นคาดโครเมียมให้ความหรูหรากับตัวรถนะครับ และช่องกระจังหน้าที่จะมีขนาดใหญ่ เผื่อรับลมเข้าห้องเครื่องยนต์ได้ทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับดวงไฟคู่หน้าที่จะมีขนาดใหญ่นะครับ เป็น Multi Reflector พร้อมหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ และไฟหน้าที่จะเป็นหลอด แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยสำหรับด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้านะครับ พร้อมเส้นคาดโครเมียม ได้ความหรูหรานะครับ เพิ่มขึ้นมา และที่กันชนด้านหน้าก็จะมีเพิ่มระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ให้ถึง สี่ จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้า ปกติ XLT จะยังไม่มีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็คันนี้เพิ่มพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงนะครับ หนึ่ง จุดสำหรับเผื่อคุณลูกค้าเข้าป่านะครับ หรือว่าไปเที่ยวก็สามารถมีจุดลากสำหรับตัวรถได้นะครับสำหรับตัวรถด้านข้างนะครับ ก็จะมีคิ้วล้อแบบ เรียบหรือแบบแนบให้นะครับ ขนาด สาม นิ้วสีดำด้านนะครับ อันนี้กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับ ลบรอยขีดข่วนได้ แล้วก็เวลาใช้งานเราไม่ต้องกังวลริ้วรอยต่างๆ มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อย่างตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนก็เกือบครึ่งคันรถนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อนะครับ ที่จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เป็นอลูมิเนียมอลลอยลาย หก ก้านนะครับ พร้อมยางนะครับ ขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สำหรับช่วงล่างด้านหน้านะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมคีบระบายความร้อน ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย พวก เอ บี เอส นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และยังมีระบบ อี เอส พี ป้องกันการลื่นไถลด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างตัวรถนะครับ ตรงแก้มก็จะมีระบุคำว่าเทอร์โบมาพร้อมกับเส้นคาดโครเมียมนะครับ ได้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง และกระจกมองข้างคันนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้าด้วย และมีขนาดใหญ่มองเห็นตัวรถได้รอบคันนะครับ บันไดข้างมีมาจากโรงงานพร้อมนะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ออกแบบมาพร้อมกับร่องระบายน้ำนะครับ ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อม Smart Entry นะครับ เราสามารถกด Touch Pad เพื่อล็อกประตูได้ หรือว่าล้วงเพื่อเปิดประตูได้นะครับ กรณีที่เรามีกุญแจอยู่ข้างตัวรถ อย่างเช่นคุณสุภาพสตรีนะครับ เอากุญแจไว้ในกระเป๋าก็ไม่ต้องเสียเวลารื้อค้นนะครับ ขอแค่เดินมาข้างรถล้วงเพื่อเปิดแล้วก็กด Touch Pad เพื่อล็อกได้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายกระบะนะครับ มีขอบท้ายกระบะสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ รองรับทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ น้ำมันเราเติมดีเซลได้นะครับ บี เจ็ด บี สิบ เติมได้หมดเลย ด้านท้ายกระบะนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นไปหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ขยับมาที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะได้ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร Ranger ที่ ถูกปั๊มเข้าไปในตัวฝากระบะท้ายนะครับ และไฟเบรกตรงที่สามนะครับ ให้ความหรูหราแล้วก็มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ ตัวโลโก้มีสออ่าตัวโลโก้มีฝังกล้องช่วยถอยจอดอยู่ในโลโก้นะครับ ภาพจะไปโชว์ที่จอกลางเป็นภาพสีพร้อมเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับ และที่กันชนท้ายนะครับ มีมาจากโรงงานแล้วนะครับ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ นอกจากภาพแล้วก็ยังมีเสียงด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการใช้งาน มีระบุ เอ็กซ์ แอล ที ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ ครับสำหรับภายในรถนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น cab นะครับ เปิด cab ได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศานะครับ เปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา บนรถได้เบาะผ้าเนื้อพรีเมียมนะครับ เป็นผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่น ทรงโอบกระชับนะครับ ที่คอนโซลกลางนะครับ ก็จะได้ดีไซน์ใหม่นะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ เป็นสีเทาตัดสีเงิน ให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ที่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ พร้อม multifunction ที่พวงมาลัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียงนะครับ หรือว่า cruise control ล็อกความเร็วคงที่ที่พวงมาลัย แถมยังมี lane keeping ให้ด้วยนะครับ เผื่อเราขับทางตรงยาวๆนะครับ เราตั้งระบบตัวนี้เพื่อรักษาให้รถอยู่ในช่องทางได้ด้วยนะครับ เมื่อรถออกจากเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยจะเดืออาจสั่นและดึงกลับให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็มีการตกแต่งสีดำ piano black ให้นะครับ ได้ความหรูหราต่างหาก เป็น push start แล้วนะครับคันนี้ เนื่องจากเป็นกุญแจแบบ Smart Entry ก็ได้ push start แล้วก็กุญแจเนี่ยได้กุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยนะครับ มีระบบฝังชิป Immobilizer ทั้งสองดอกนะครับ ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ที่จอเรือนไมล์เป็นจอสีแล้วนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็จอกลางเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบ touch screen นะครับ เมนูภาษาไทยเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ เผื่อเราสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ หรือหาตำแหน่งรถจากมือถือได้นะครับ หรือและเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ ด้านล่างเป็น Air Auto นะครับ และมีที่วางสัมภาระหรือวางของนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าออกแบบเป็น Wireless Charge ด้วยนะครับ รองรับ Wireless รองรับโทรศัพท์ที่รองรับ Wireless Charge เรามาวางเพื่อชาร์จแบตได้เลย ไม่ต้องเสียบสายนะครับ หรือกรณีที่เสียบสายเนี่ยก็ยังมี ยู เอส บี และ ยู เอส บี หรือกรณีที่เสียบสายเนี่ยเราก็ยังมีทั้ง ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี สำหรับจุดชาร์จไฟเหมือนเดิมนะครับ มีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัย เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวมีมาพร้อมหมดนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ด้านแผงประตูดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะมีอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จับเปิดประตูนะครับ ออกแบบดีไซน์ที่จะเป็นหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย ที่เท้าแขนเป็น soft case นะครับ ประตูเป็น central lock แล้วนะครับ และจะมีกระจกไฟฟ้าเป็นแบบ one touch เลยนะครับ กดขึ้นหรือกดลงครั้งเดียวได้เลยนะครับ มีพับกระจกมองข้างได้ด้วยนะครับกรณีที่เราไม่ได้เผื่อเราเข้าซอยเล็กนะครับ เราก็พับกระจกได้นะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีเบาะแคปให้เพิ่มเติมนะครับ นั่งสบายๆนะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟให้นะครับสำหรับที่นั่งตอนสอง รถทรงสูงนะครับ ก็จะมีราวโหนสำหรับเสา A ให้นะครับเผื่อขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้พิเศษเลยนะครับ หายากนะครับ และแคมเปญที่นำเสนอก็เป็นแคมเปญพิเศษสุดนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลย ส่วนลดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เอามาลดในราคารถก็ได้นะครับ หรือเอาไปเป็นเงินดาวทั้งก้อนเลยก็ได้นะครับ ลูกค้าถ้าเอาไปเป็นเงินดาวก็แทบจะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย รถมีจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้เหลือสีขาวนะครับ ยังไงก็รีบตัดสินใจนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XLT กับโปรโมชั่นพิเศษที่ผมนำมาเสนอให้ในวันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับก็รถมีจำนวนจำกัดนะครับรถใกล้หมดแล้วยังไงรีบตัดสินใจนะครับครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนเดี๋ยวผมนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ